โอมชานติ วันนี้วันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดาซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่สามสิบเดือนพฤศจิกายนปีสองพันเจ็ด หัวข้อของเมอรีก็คือในขณะที่นำพลังแห่งสัจจะและความบริสุทธิ์เข้ามาสู่รูปแบบของลูกจงรักษาความสมดุลของการอยู่อย่างเป็นลูกและก็เป็นนาย วันนี้พ่อที่แท้จริงครูที่แท้จริงและซัตกูรูที่แท้จริง กำลังมองดูลูกๆของท่านผู้ที่เป็นตัวแห่งสัจจะและเป็นตัวของพลัง เพราะพลังแห่งสัจจะนั้นสูงส่งที่สุด พื้นฐานของพลังแห่งสัจจะก็คือความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ขออย่าได้ให้มีชื่อหรือร่องรอยของความไม่บริสุทธิ์อยู่ในความคิดคำพูดการกระทำความสัมพันธ์การติดต่อหรือแม้ในความฝันของลูก อะไรที่ปรากฏให้เห็นในรูปแบบทางปฏิบัติของความบริสุทธิ์เช่นนั้น ความสูงส่งนั้นปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนบนใบหน้าและความประพฤติของดวงญาณที่บริสุทธิ์เช่นนั้น ในดวงตาของเขาพวกเขาจะมีประกายของจิตวิญญาณ บนใบหน้าของพวกเขาก็จะมีความเบิกบานแจ่มใสอยู่เสมอและในความประพฤติของเขาในทุกๆย่างก้าวของเขาพวกเขาจะเป็นคามาโยคีเหมือนกับพ่อ ลูกๆทั้งหลายกำลังทำตามหนทางแห่งสัจจะ ผ่านพ่อที่แท้จริง ในเวลานี้ คนหลายคนในโลกพูดว่าพวกเขากำลังทำตามหนทางแห่งสัจจะและพวกเขาก็ยังพูดถึงสัจจะแต่ความบริสุทธิ์ที่สมบูรณ์เท่านั้นคือพลังแห่งสัจจะที่แท้จริงและลูกๆทั้งหลายก็กำลังจะมาเป็นเช่นนั้นในเวลานี้ในยุคบรรจบพบกันนี้การบรรลุผลที่สูงส่งของยุคบรรจบพบกันนี้ก็คือพลังแห่งสัจจะและพลังของความบริสุทธิ์และการบรรลุผลของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นก็เป็นของลูกๆบรามิน ผู้ที่จะมาเป็นเทพในยุคทองและก็อยู่อย่างบริสุทธิ์ในเรื่องของทั้งดวงญาณและก็ร่างกายตลอดทั่วทั้งโลกหรือทั่วทั้งวงจรไม่มีดวงญาณอื่นใดกลับมาบริสุทธิ์ได้ในเรื่องของทั้งดวงญาณและร่างกายพวกเขานั้นกลับมาบริสุทธิ์ในเรื่องของดวงญาณแต่พวกเขาไม่ได้รับร่างกายที่บริสุทธิ์ ดังนั้นในเวลานี้ลูกๆทั้งหลายนั้นกำลังซึมซับความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์นั้นลูกพูดด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณลูกนั้นจดจำได้ไหมว่าลูกพูดอะไรด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณนั้น ให้จดจำสิ่งนั้นลูกๆทั้งหลายได้พูดจากหัวใจของลูกและจากประสบการณ์ของลูกว่าความบริสุทธิ์นั้นเป็นสิทธิกำเนิดของลูก สิทธิกำเนิดนั้นจะได้รับอย่างง่ายดายเพราะเพื่อที่จะได้รับความบริสุทธิ์และสัจจะลูกๆทั้งหลาย ก่อนอื่นนั้นจำรูปแบบของดวงญาณที่แท้จริงของลูกได้ ลูกนั้นได้จำพ่อที่แท้จริงของลูก ครูและสัตกุรูที่แท้จริงของลูกได้ พรขอให้ลูกรับสิทธิ์ในสถานะที่สูงส่งโดยการเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองแล้วมาเป็นภาพลักษณ์ของการค้ำจุนต่อโลก เพื่อที่ลูกๆจะได้รับสถานะที่สูงส่งการสอนของบัพดาดาก็คือลูกๆ ลูกแต่ละคนจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวลูกเอง แทนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองเมื่อลูกคิดถึงหรือมีความคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์หรือดวงญาณอื่นๆ หรือคิดว่าลูกนั้นจะต้องได้รับการรอดพ้นบางอย่าง ได้รับความร่วมมือหรือการค้ำจุน แล้วลูกต่อมาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวลูกเอง เมื่อลูกเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองบนพื้นฐานของการค้ำจุนบางอย่าง รางวัลของลูกนั้นก็ยังขึ้นอยู่กับการค้ำจุนบางอย่างนั้นด้วย เพราะสิ่งนี้บัญชีการสะสมของลูกก็จะถูกแบ่งปันไประหว่างการค้ำจุนที่ลูกเอามา มากมายอย่างไร เพราะฉะนั้นให้มีเป้าหมายว่าลูกนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองในการอยู่อย่างเป็นรูปลักษณ์ของการค้ำจุนต่อโลก คติพจน์โดยการมีความจริงจังและกระตือรือร้นและความคิดที่สูงส่ง ในทุกๆชุมนุมความสำเร็จนั้นจะได้รับการรับรองเรียบร้อย อัจฉะ โอมชานติ